สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube แย้มคนเดิมหยกมาแล้วคือช่องของหยกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อ่ะ เราจะลุยกันแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะ หยกจะมีคลิปมาฝาก เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกวันเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้ดูหยกมีส้มตำปูปลาร้า ปูปลาร้าใส่พริกสามเม็ดนะคะ นี่ขนมจีน นี่ นี่ขนมจีน ผักบุ้ง ไข่ นี่ไข่ต้มใช่ไหมคะ นี่ไข่ต้มนะ เอามาลุยกันเลย ไข่ต้ม มาหยกกินแล้วนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แซ่บๆ เรากินแบบว่า ง่ายๆเลยนะคะ ลูกทุ่งลูกทุ่งกินแซ่บๆ นี่ ง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อนนะคะ มา ลุยกันเลย นี่ อืม แซ่บ อืม แซ่บนะคะ ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มกินกับ ส้มตำเข้ากันดีนะคะ อืม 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 ก็จะมีเลอะเทอะบ้างนะคะ ก็อย่าง ฝากติดตาม ช่องของหยกด้วยนะคะ อย่างคนเดิมหยกมาแล้วนะคะ แล้วก็ อยากให้หยกรีวิวกัน การกินอาหารอะไรก็บอกนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ